เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังบ้านแล้วนะคะ จะมีคำเตือนนะคะ ให้ upload เอกสารเพื่อรับรายได้ ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนก่อนที่จะรับรายได้ในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป หมายความว่า ถ้าเรามีการส่งลิงก์เว็บไซต์ให้เพื่อนแล้วเพื่อนสั่งซื้อจากตรงนั้นนะคะ คือเพื่อนจะซื้อในราคาค้าปลีก และบริษัทจะโอนในส่วนของกำไรให้เราในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป สมมุติเพื่อนซื้อคอลลาเจน 3 กล่องก็จะเป็น 590 คูณ 3 เนาะแล้วมีค่าส่งอีก 50 บาท อันนี้ครูพิงค์สมมุตินะคะ ก็จะเป็น 1,820 บาทเนาะอันเนี้ยส่วนกำไรเนี่ยเพื่อนจะโอนทั้งค่าสินค้าและกำไรและค่าส่งเข้าสู่บริษัท และบริษัทจะโอนในส่วนของกำไรให้กับเราในวันที่ 5 ของเดือนถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยค่ะ ช่องแรกที่เราต้องทำคือยืนยันสัญญาตัวแทนให้กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วให้เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็ติ๊กที่ช่องสีเนี่ยพอติ๊กเป็นสีชมพูเนี่ยค่ะ แล้วก็กดยืนยันและบันทึกข้อมูล อันนี้คือการยืนยันสัญญาตัวแทนนะคะ อันถัดไปค่ะ การ upload เอกสารนะคะ การ upload เอกสารเห็นไหมคะเขาขึ้นคำเตือนออกมาว่าเราจะต้อง upload เอกสารอะไรบ้าง อันแรกเลยคือสำเนาบัตรประชาชนค่ะ ให้เรามากดดูตรงนี้เลย เราจะต้องเขียนยังไงนะคะ เขามีอธิบายเอาไว้แล้วนะคะ เราสามารถกดดูเนาะแล้วก็รีบ upload ตามนี้เลยนะคะ มีบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะต้องมีคนถ่ายภาพเรา ถือบัตรประชาชนให้เห็นมือสองข้างให้ชัดเจนนะคะ และที่สำคัญจะต้องเห็นตัวหนังสือชัดเจนด้วย ดังนั้นจะต้องถ่ายภาพใกล้พอสมควรนะคะ อันนี้คืออันที่2เนาะ อันที่ 3 คือสำเนาสมุดบัญชีธนาคารนะ เขียนตามนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มา upload เอกสารให้ถูกต้องเนาะ วิธีการ upload เอกสารเห็นไหมคะ มันจะมีเนี่ยค่ะ ทุกอันเลยจะมีช่องแถบสีม่วงๆให้ upload เอกสารลองกดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปปั๊บเขาจะถามเราว่าให้เราไปเลือกที่ไหนนะคะ ให้เราไปเลือกที่อัลบั้มรูปภาพที่เราได้ซีล็อกสำเนาบัตรประชาชนและรับรองสำเนาถูกต้องแล้วเราถ่ายภาพเอาไว้นะคะ ไปคลิกเลือกรูปนั้นแล้วก็กด upload ค่ะเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ่ายภาพเสร็จแล้ว upload Book Bank ก็เหมือนกันนะคะ ง่ายๆตามนี้เลย ถ้าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจตรงไหนทักโทรไลน์หาครูพิงค์ได้เลยนะคะ